หากันตั้งแต่เมื่อคืนเหรอคะลุง
วันนี้18เนาะ
จ้าโมยจ้ะ
ต้องรอมันเย็นๆเพราะตอนนี้คนไปเยอะมันแตกตื่น
มาพันเนื้อไปทำไมไปทำมาลอยๆอ่ะ ยกเคยตังแร่เอ้ยเคยตังแร่ที่แกเจาะแต่มันจะแก้
การจับเอาไปไว้ที่ศูนย์นู้นเอาอย่างนี้เลยเนาะ ค่ะ
นี่ไม่สวยไม่ต้องถ่าย สวยเลยเอาหลาน
อะไรเคยโอ้ยแต่แก้วรัตนาโอ้ย
มาปีกว่าแล้วหมาตัวนี้น่ะ มันก็อาศัยกินอย่างกับเขาใส่ให้กินเสร็จมันก็ขโมยของเขากินอย่างเงี้ยน่ะ
อ
มันืก็อยู่อย่างนี้แหละมันจับไก่บ้านนี้บ้างนี้บ้างมันจับกินไปเรื่อยของมัน
ม อืม
จนเอาหมาตัวนี้ไม่ใช่หมาธรรมดาเหมือนหมาจิ้งจอก
อืม
มันจะอยู่ตลอด จนน้องๆว่าตีมันไม่ได้แล้วเพราะว่ากฎหมายมันมาใหม่ก็เลย ทิ้งไปเลยเอาไว้อย่างนี้เลย มันก็อยู่เรื่อยๆของมันไปแต่ตอนกลางวันไม่อยู่บ้านนะ มันจะอยู่ตามพวก มันจะ ตาแกมองไปเห็นปุ๊บเอ้าทำไมเส้นผมแกว่าอย่างนี้เลย
อืม
เอ้าทำไมเส้นผมมองไปอีกทีเห็นหลานวิ่งไปเลยทีนี้ก็สงสัยจะเสียตอนนั้นแหละเพราะว่ามัน
อืม
คอมันเป็นรูหมดแล้ว หน้าคว่ำเนาะมันลากผมไปเนาะ
อืม หมาใช่ไหม
จ้า
ลากตัวของ
ตัวเด็กหัวเด็กอะ
อืม
แล้วแกนึกว่าตุ๊กตาแกมองไปอีกทีเอ้าทำไมหลานแกก็วิ่งมาไง
อืม
จนคลองเนาะใกล้คลองเนาะ
เดี๋ยวหมากำลังกัด เวียงไปมาไปมาตรงนั้นเลยครับ
ก็คือเราเห็นจังหวะนั้นเลย
เห็นเลยครับ
แล้วพ่อได้ช่วยไหมเข้าไปช่วย
ก็ไปวิ่งไปอุ้มหลานก็หมาก็วิ่งออกครับ
อ๋อ
ครับ
อืม แล้วก็รีบส่งลงมาเลย
ผมก็อุ้มหลานวิ่งมาหารถผมเลยครับมาที่บ้านนะประมาณ300 กว่าเมตรนะ
อืม
มาแล้วมา
โดนกี่แผลโดนเยอะไหม
เยอะครับตรงคอนี่ครับ ไทยทอยเยอะ
เป็นแผลฉกรรจ์เลยเนาะ
ครับ
อืมแล้วเบื้องต้นเรารู้ไหมว่าเป็นหมาของใคร
มาของยายบัตรครับ
เพื่อนบ้านเราบอก
ครับ
อืม ปกตินี่หลานจะ ไปเล่นกับหมาพวกนี้ไหม
ไม่เคยครับ
แล้วหมา มาที่บ้านเราไหม
ไม่เคยครับ
อืมก็คือ แต่
ก็เจ้าของมายังไม่ได้ ก็ให้เจ้าของมารับผิดชอบครับ
ก็เกิดการสูญเสียเนาะ
ครับ กัดตายคาที่เลยครับ
อืม
ทุ่งนา